สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Zone Four นะครับผมครับ วันนี้ก็จะมาเป็นการไกด์นะครับผมเก็บเลเวลตั้งแต่หนึ่งเลยนะผมไปนั่งจ้างคนเลเวลตั้งแต่หนึ่งอ่ะ ตั้งแต่หนึ่งเลยนะครับ ว่าจะ เก็บยังไงนะผมใช้เวลาเท่าไหร่ แต่ตัวตัวผมใช้เวลาสามวัน เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาว่างนะ ความจริงผมว่าแค่วันเดียวอ่ะเราสามสิบได้เขาแค่มีคนแบบคอยรับจ้างเรื่อยๆนะครับผม ก็ อยากแนะนำนะ <laughs> ผมไปโกหกเขาซะเยอะเลยนะครับผมเนี่ย อย่างแก๊งแก๊งของเจ้าเหมียวนะแก๊งเจ้าเหมียวแก๊งเนี่ยก็พอมีคนรับรับบ้างนะสำหรับ วี สี่ มีคนรับรับลงลงดองลงดันอะลงทุกอย่างเออ ผมไม่ <laughs> ผมผมไม่ ผมไม่โกหกเขาแบบผมเพราะผมเพราะผมไม่แบบเพิ่งเพิ่งเล่นอะไรเนี้ยเออนั่นนี่นู่น แต่มันเป็นอะไรที่ไม่ดีนะไปโกหกคือเขาใจดีทุกคนมากต้องขอบคุณเขาจริงๆนั่นแหละครับ คือใจดีทุกคนเลย แบบใจดีมากนะครับผม คือเขาพาลงอ่ะ แต่มันก็ต้องดูด้วยว่าเขาจะว่างหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าเราไปเซาซีเขานะ ผมก็ มาก็ประกาศอะผมก็ประกาศแบบ ตามเนี้ยนะครับแป๊บนึง เนี่ยหาคนพาโรงแรมครับหาคนพาลงรถครับ อ่า ต้องมาพูดเรื่องราคาการลงก่อน ราคาการลงนะครับผม คือ รถอะ ขั้นต่ำต้องหกสิบห้าเออสิบหก เค นะครับผม ลงรถ สิบหก เค ก็คือ หนึ่งหมื่นหกพัน เซนนะครับผมก็คือ คือลงยังไงมันก็เหมือนเราลงฟรีครับผมบางทีได้กำไรมาด้วยนี่กำไรที่ผมได้คือนี่นี่คือกำไรที่ผมได้นะเออจนถึงสามสิบ มันอาจจะดูน้อยแต่มันก็พอได้ใช้นะครับผมอืม หรือจะเป็นโรงแรมก็ได้โรงแรมประมาณ สิบสาม เค เหมือนเราลงฟรีมาตลอดเลยเว้ย กำไรอยู่ที่ขอบเขียวขอบฟ้านะครับ ดีมากคือดีมากดีมากดีมาก <laughs> อ่าผมไปโกหกคนไว้ตั้งเยอะเลยเขาจะหมั่นไส้กูไหมเนี่ย <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่เริ่มแรกเลยว่าผมทำอะไรบ้างจนกว่าจะเลเวลสามสิบนี่คือตอนสามสิบแล้ว แต่ไม่ได้อัดตอนเออเขี่ยลืมอัดลืมอัดตอนที่เลเวลขึ้นสามสิบไว้อ่ะไม่เป็นไร จะไปดูกันดีกว่าผมลงอะไรบ้างนะครับผม Let's go bro
มาครับก็เริ่มมา เริ่มแรกนะครับผมคือการสร้างตัวละครนะครับผมว่า เราจะเล่นเป็นอะไรมันมี Rush กับ Street นะส่วนตัวผมเลือกเป็น Rush ครับที่จะมาเลือกเล่นเป็นฮับจูโดหรือจูโดนะครับผมซึ่งอย่างต้นคลิปผมเลือกเล่นเป็นจูโดนะครับ ผมว่ามันลงฟาร์มง่ายครับผมเลยเป็นตัวจูนี่นะครับก็แต่งตรงแต่งตัวกันไปนะ คือผมใช้เวลาแต่งตัวกับ อะไรกันไหมใช้เวลาแต่งตัวกับ อืม แต่งตัวตั้งชื่อเออสักพักเลยอะอ่ะ เดี๋ยวเร่งเร่งไปตอนให้มันสอนแล้วกันนะครับผมโอเคไปกันเลย มาครับก็มาถึงการที่เราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยอะ ขั้นแรกคือการส่ง quest กับมนุษย์ลำโพงนะครับผมอันนี้กดผิดนะ <laughs> ส่ง quest ครับอืม ส่งคงส่ง quest ไปนะครับ ผมรีรออะไรวะเนี่ย โอเค กดส่ง quest นะครับผมแล้วก็รับ quest พี วี พี จากตัวมนุษย์ลำโพงนะครับ ผมแนะนำ ไอ้ห้าสิบรอบอย่าไปรับมันนะครับไอ้ที่มันมีห้าสิบรอบอ่ะเออจะไปหาหารับนะ มันเยอะเกินเราไม่ค่อยได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ อืม แนะนำให้ช่วงให้เล่นช่วงที่มี free zone นะครับผม free zone ตามเวลาเนาะตามเวลาเลย เนี่ยผมก็กดดูเวลานะนี่นี่คือเวลาของ free zone ครับผม อืม ตามนี้นะครับ free zone มันยังไง free zone คือคนจะมีคนเล่นที่เยอะขึ้นนะครับผมมันก็เลยแบบดูดีนะครับผม อ่ะเมื่อเมื่อรับ quest จากมนุษย์ลำโพงแล้ว เรามารับ quest จากตัวนี้ครับ คือการมันจะมีรับ quest เอ่อ ให้ไปตีมอนอ่าสิบตัวกับ ไอ้ quest พี วี พี เมื่อกี้แหละนะผมรับไว้นะครับ เราก็ไปตีตีมอนก่อนสิบตัวนะครับผมคือการสังหารมอนสิบตัว อืม ก็ ไปตีไปสิบตัว <laughs> ตีไปสิบตัวนะครับผมตีไปสิบตัว นะไม่รู้ว่าจะควรพูดยังไงนะผม ไปไปรีเลยดีกว่านะอย่างนี้มันเสียเวลาสิบตัวแล้วกด อี เอส ซี ออกเลยเลยนะครับไป มาครับในเมื่อเสร็จเรียบร้อยนะมาเรามาส่ง quest กันนะครับ ส่ง quest นะครับ อืม คือ quest พี วี พี อ่ะเรารอรับรับทีเดียวเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป รับแล้วค่อยๆลงมันเสียเวลานะครับผมไป พอส่ง quest เสร็จนะเราจะวิ่งกลับมาหาที่ยุกี้นะครับผมน้องยุกี้ของเรานะครับ นี่ผมมาใช้ quest <laughs> ผมมาใช้ quest อ่ะโอเคมามา ที่ยุกี้ก่อนอ่ะยุกี้ครับผมรับคำขอของยุกี้คือการซื้อ ซื้อขวดเลือดครับผม spacebar เข้าไปกดที่เลือกสินค้าครับ อืม แล้วเลือกที่ซื้อเนี่ย อืม มันทำ quest นะทำ quest บางคนก็อาจจะรู้แล้วนะคนที่เคยเล่นจริงๆ อาจจะรู้แล้วแต่เผื่อมีผู้เล่นใหม่มาจริงๆอะไรวันนี้ก็อยากแนะนำหน่อยนะครับอ่ะ เรา quest เสร็จใช่ไหมเนี่ยเราต้องไปหามนุษย์ลำโพงมันจะมี quest พี วี พี ของมนุษย์ลำโพงขึ้นมาอีกนะครับ เนี่ยขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ให้เรารับนะครับ อืม รับเสร็จแล้วเราก็ไปเล่นไปเล่น free zone ครับ เนี่ยเล่นไปนี่นี่ free zone จะอยู่ตรงนี้ครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็หาห้องเล่นนะครับผมหาห้องเล่นไปเลยนะมันจะได้ ทำ quest ทำอะไรของเราไปนะครับผมก็เล่นให้ครบ เล่นให้ครบตามที่ เขาเขาเขาต้องการนะครับ มันจะมีเล่นหนึ่งครั้ง เล่นสามครั้ง เอ้ยชนะสามครั้ง แล้วก็ เอ่อ มันจะมีเล่นเล่นหนึ่งครั้งสอง quest เอ่อเล่น เล่นให้ชนะสามสามครั้งหนึ่ง quest แล้วก็เล่นห้าครั้งหนึ่ง quest ซึ่งแต่ละ quest คนที่เล่น พี วี พี อ่ะมันต้องเป็นฝั่งละสามคนเท่านั้น หรือในห้องต้องมีหกคนขึ้น นะครับผมในการเล่น อะไรประมาณนี้ คือเราสามารถทำไปพร้อมกันได้ ก็คือเราเล่นเล่นไปเลยห้าเกม เล่นไปห้าเกมขอแค่ชนะสามในห้าถ้าไม่ชนะสามในห้าเล่นอีกก็ได้ครับ เล่นให้ชนะสามในห้าแล้วค่อยไปส่ง quest นะครับผม อ่ะอันนี้คือผมหาห้องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัดไปตอนที่ ผมทำเสร็จหมดเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าตอนเล่นมันวันเนี้ยนะครับ มาครับที่ว่าให้ชนะสามในห้านะผมพูดผิดนะขอแค่ชนะสามครั้งนะครับผม ชนะสามครั้งแค่นั้นเองนะครับอืมประมาณนั้นประมาณนั้น พูดผิดจริงพูดผิดจริงขออภัยด้วยขออภัยด้วย มาแล้วเราก็ทำการส่ง quest ทั้งหมดเลยนะครับ quest เราส่งตรงนี้เสร็จเราจะได้ประมาณเลเวลเก้ามั้งใช่ไหมเลเวลเก้าแหละเออ แปดหรือเก้านะครับผมก็วิ่งกับเนี่ยพอเสร็จปุ๊บเราจะไปหา หาตัวปาร์ตี้นะความจริงคนไปหาตัวปาร์ตี้ที่ผมวิ่งมาทำมะเขือเปราะอะไรก็ไม่รู้ นะครับผมอ๋ออ๋ออันนี้วิ่งมาส่ง quest ตรงนี้อ๋อลืมลืมอ่าโอเค เรามาส่ง quest ตรงนี้ครับอืมส่งปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยเราก็เกือบเลเวลสิบแล้วนะป่ะ ถือว่าดีนะถือว่าดีถือว่าดี ตอนนี้เป็นช่วงช่วงเวลาการขุดนะทุกคนขุดกัน <laughs> ตอนนี้ขุดคูณสองอ่ะอย่าไปสนใจนะครับผมไป นี่ตามหาเพื่อนพ้อง แล้วก็กดสร้างปาร์ตี้ครับโอเคคลิกขวาตัวเองก็สร้างปาร์ตี้สร้างมั่วเลยก็ได้แล้วก็ คลิกขวาตรงโปรไฟล์แล้วก็ออกจากปาร์ตี้แล้วก็ส่ง quest ครับนี่คือเราเลเวลสิบแล้วนะ น่าเห็นไหม มา โอเคพอเราเลเวลสิบแล้วเราไปหาให้คนอะ รับลง รับโรงแรมรับรับโรงแรมอะรับลง hotel นะครับผมอืม เดี๋ยวตัดไปตอนที่มีคนพาผมลงเลยแล้วกันนะครับผมไปไปกันเลย มาครับก็ <laughs> ก่อนจะจะไปจ้างคนอื่นนะควรไปเปลี่ยนคลาสก่อนนะคือผมลืมอัดไว้ให้ดูด้วยว่าเปลี่ยนคลาสตรงไหนนะครับผม เราสามารถกดตัว R ขึ้นมาครับมันจะอยู่ช่วงด้านล่างของ map นะครับผมเป็น คนที่พาเปลี่ยนคลาสนะครับพาเปลี่ยนคลาสเลยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิป ไปให้ดูอีกทีแล้วกันว่า ทำยังไงนะครับผมว่าทำยังไงเดี๋ยวไปให้ดูนะว่าเดินไปตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวไปทำมาให้เพิ่มนะครับผมก็ ขอไปจริงขอไปจริงนะครับผม อันนี้ก็เป็นการลงดันนะผมลงกันกับ แก๊งเจ้าเหมียว <laughs> ที่เรียกว่าแก๊งเจ้าเหมียวเพราะอะไรเป็นเป็นเป็นชื่อแก๊งของเขาแก๊งเจ้าเหมียวนะครับผมก็ ต้องต้องต้องขอบอกว่าพี่ๆเขาอะน่ารักมากทุกคนเลยน่ารักทุกคนเลยนะครับผม คืออัธยาศัยดีอะดีดีมากดีต่อผู้เล่นใหม่มากนะครับผม ไม่เป็นไรหรอกเราก็จ้างเขาแหละความจริงแต่เขาก็ ก็รู้ถ้ารู้ว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่เขาก็พร้อมสนับสนุนและช่วยเหลือ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับสังคมเกมนี้นะครับผม อ่าถ้าเรามาจ้างเขาเราก็มาเนี่ยยืนง่อยๆไม่ต้องทำอะไรนะครับผม ปล่อยเขาพาลงจนเสร็จเลยนะครับไปตัดไปตอนเสร็จกันเลยดีกว่านะครับ มาครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการลงดันอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปให้ดูการทำไอ้นั่นนะ อืมการทำเลือกอาชีพของเรานะครับผมก็ ทำยังไงนะครับผม ก็แนะนำก็จ้างก็ ประมาณนี้นะผมประมาณนี้การจ้าง เก็บเลเวลเก็บเลเวลจ้างลงดงลงดันนะผมก็ จะเป็นทรงๆนี้นะครับก็ ก็จะจะวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับผมก็ สำหรับสายฟรีนะครับแบบฟรีเลยผู้เล่นใหม่หรืออยากมาดูเฉยๆนะครับผมก็ ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปดูการเปลี่ยนอาชีพว่าเราเปลี่ยนตรงไหนนะครับผมก็ มันจะกดให้ดูไม่ได้หรอกแต่ได้แค่บอกว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมอืมแค่นั้นเองนะครับ ไป ไปกันเลยทุกคน มาครับก็ มาจะมาแนะนำการเปลี่ยนคลาสนะครับผมเปลี่ยนคลาสของเราเองนะครับโอเคนี่ครับไป เอ็น พี ซี กดตัว R นี่นี่คือกดตัว R ขึ้นมานะกดมาแล้วก็มันจะมี เอ็น พี ซี ที่คลาสนะครับผมที่อยู่ตรงนี้ ตรงที่เมาส์ผมชี้นะครับผมก็วิ่งไปเลยนะครับ กระตุกนิดหน่อยนะ กระตุกนิดหน่อยนะมันเพิ่งเข้าเกมใหม่มาโหลดโหลดนี่ไม่ค่อยทันเท่าไหร่ เอ พี เอ มันร่วงไม่เป็นไร มาครับ ก็เดินตามซอกนี้มาครับผมแล้วก็มาเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับอืม เลี้ยวขวาตรงนี้เลยแล้วก็ spacebar เข้าไป spacebar เข้าไปอ่ะตรงนี้จะมีคำว่าเปลี่ยนคลาสนะครับผมมีคำว่าเปลี่ยนคลาสนะให้เราไปเลือกนะครับผม ซึ่งที่ผมเลือกคือสายจูโดนะครับโอเคสายจูโดแล้วผมเลือกแล้วก็ต่อสู้กับคนนี้ให้ให้ให้ชนะนะครับผมก็ ก็แค่นั้นเองนะครับผมก็ต่อสู้ให้ชนะพอชนะแล้วเราก็เปลี่ยนคลาสพอเปลี่ยนคลาสเสร็จมันจะมี ของในจดหมายนะเราไปกดที่รูปจดหมายด้านล่างก็ได้นะครับผมก็หรือกดตัว เค ก็เป็นจดหมายแล้วจะมี skill กับ ชุดมาให้เรานะครับผมชุดก็สิบห้าวันมี skill ให้ด้วยนะครับผมอืมประมาณนี้ ก็ สำหรับคนที่ชอบนะกดอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ